อันนี้ก็จะ คล้ายๆกันเป็นเรื่องของภวตัณหาที่พระองค์ตรัสว่า นะ ปุพเพเนี่ย เบื้องต้น นะของตัณหา นาโอสินะ นาโอสิคือไม่มีนะ ก่อนแต่นั้นนะ ที่สุด นะของภวตัณหาเนี่ย นะ มิได้มี ก่อนแต่นั้นนะภวตัณหาเนี่ยไม่ได้ปรากฏ แต่ตัณหาเนี่ยมาปรากฏในภายหลัง ถ้าเราดูตรงนี้ใน ฉบับหลวง ใน มหาจุฬา ถ้าเราดูช่องที่3ทางขวา ภาษาไทยนะ ภิกขุทั้งหลายเงื่อนต้นแห่งภวตัณหาย่อมไม่ปรากฏ ในกาลก่อนแต่นี้ภวตัณหาไม่ได้มี ปุเพก็คือแต่ก่อนภวตัณหานาสิก็คือไม่มี ภายหลังจึงมีนะ ปัจฉา สัมภวีติ ภายหลังจึงมี เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวคำอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ภวตัณหาที่มีข้อนี้เป็นปัจจัยจึงปรากฏ ภวตัณหาจึงเป็นธรรมที่ อาศัยเหตุ อิทัปปัจจยา ภวตัณหาติ ตัณหาก็เป็น อิทัปปัจจยาเหมือนกัน เป็นธรรมที่อาศัยเหตุ ถ้ากุมารไม่มี ใครจะเป็นผู้มีตัณหาใน เรือนน้อยๆใช่ไหม กุมารก็ต้องมี นะ ต้องมีผู้ที่มีตัณหา ในเรือนน้อยๆเนี่ย ตัวนี้ก็เอามาใช้ได้อีกนะเนี่ย เพราะว่า สิ่งนี้เป็นอิทัปปัจจยาภวตัณหาติ เป็นธรรมที่มีเหตุมีปัจจัย เราจึงกล่าวคำนี้อย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นภวตัณหาที่มีข้อนี้เป็นปัจจัยจึงปรากฏ นะ เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวคำนี้อย่างนี้ว่าก็เมื่อเป็นเช่นนั้นภวตัณหามีข้อนี้ เป็นปัจจัยจึงปรากฏ แปลเหมือนกันทุกอัน ภิกขุทั้งหลายเราย่อมกล่าวภวตัณหาว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็แสดงว่า ภวตัณหา อาศัยเหตุปัจจัย และภวตัณหาอาศัยอาหาร อะไรเล่าเป็นอาหารของภวตัณหาพระองค์บอกว่าอวิชชา เป็นอาหารของ ภวตัณหา อวิชชาจึงเป็นเหตุ ของ ภวตัณหานั่นเอง เพราะไม่รู้ก็เลยมี ความอยาก ในการแสวงหาภพสร้างภพขึ้น เนี่ยอันนี้ถึงอยากให้ดูบาลีไปด้วย นะ แล้วก็ดูการแปลของหลายๆสำนัก รู้สึกว่าเวลาเรา ศึกษาปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราเข้าใจคำว่าปฏิจจสมุปปนธรรมได้ดีขึ้น นะ ว่าเป็นธรรมชาติที่อาศัยเหตุ คำว่าธรรมชาติที่อาศัยเหตุ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย เอ๊ะอยู่ๆสิ่งนี้ทำไมมีต้องมีเหตุนะ ใช่ไหม อันนี้นำไปใช้ได้กับการทำงานกับอะไรต่ออะไร ทั้งหมดเลย ยิ่งพูดถึง เรื่องของการสืบสวนสอบสวนนี่นะ ใช้ได้เยอะเลยนะ คำนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะมันต้องมีเหตุนะ ไม่มีเหตุคงไม่พูดอย่างนี้ก็ต้องอาศัยเหตุนะ อาศัยเหตุอันนี้เกิดขึ้นจึงได้พูดอย่างนี้ นะผลหรือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุจึงปรากฏ เนี่ย ตรงนี้โอ้โหเอาไปใช้ได้เยอะเลยอ่ะ เพราะเป็นหลักการเลยนะ หลักการต้นเลยอ่ะ นะ ที่อย่างที่ ภิกขุอัสสชิอ่ะ นะก็บอกกับพระสารีบุตรเนี่ย ตถาคตเนี่ยกล่าว ธรรมมันเป็นเหตุเนี่ยนะแล้วก็บอกเหตุ นะแล้วก็บอกความดับของเหตุเนี่ย เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายเนี่ยมันเกิดแต่เหตุนะ บอกเหตุที่มาแล้วบอกความดับเหตุนะเนี่ยอย่างเงี้ย ฟังปุ๊บแค่นี้เข้าใจเลย เห็นนะ ด้วยความที่ปัญญินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากันนะ พระสารีบุตรดวงตาเห็นธรรม คนในศาลายังเฉยๆอยู่ <laughs> บางคน <laughs> บางคนอาจเห็นแล้ว <laughs> ทวนเรื่องพวกนี้จะได้ แน่นๆนะ เผื่อ ผู้ใหม่ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นด้วยนะ เรื่องนี้เรื่องยากๆทั้งนั้นนั่นเนี่ย แต่พอเราเสพครบไปนานๆก็เริ่มเป็นเรื่องง่ายนะ เป็นเรื่องง่ายไปเรื่อยๆ